ใครเคยกินทอฟฟี่กะทิโบราณกันบ้างคะ นานมากแล้วที่ไม่ได้กิน วันนี้พามาย้อนวัยกันหน่อยค่ะ มาค่ะมาทำกัน
เราจะตั้งกะทิให้พอเดือดใส่น้ำตาลทราย
เกลือเล็กน้อยค่ะ
ตามด้วยนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสตัวนี้เลยเพิ่มความหอมหวานให้กับทอฟฟี่ของเรา
พอส่วนผสมทั้งหมดละลายดีแล้ว จากนั้นเราก็จะเติมแบะแซลงไปค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
จนกะทิมีลักษณะเริ่มงวดแบบนี้ เราก็จะเติมนมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปค่ะ และตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายของกิจกรรมคาร์เนชั่นรีวอร์ดแล้วนะ ที่ให้เราสะสมคะแนนง่ายๆ แต่ได้ลุ้นของรางวัลมากมาย มูลค่ารวมกว่า แปด ล้านบาท ของรางวัลจะเต็มมาก มีทั้งโทรศัพท์ เครื่องครัวสเมกและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และลุ้นยิ่งกว่ากับรางวัลใหญ่ส่งท้ายกิจกรรมที่จะแจกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ นั่นก็คือรถยนต์ Honda เอช อาร์ วี สวยๆคันนี้เลย เพียงแค่ซื้อสินค้าที่มีไอคอน Carnation Reward แบบนี้ จากนั้นนำรหัสจากหลังฉลาก ใต้ฝา ในถุง หรือบนสติกเกอร์ มาส่งสะสม point ที่บ้านเขียว at Carnation Thailand แล้วนำคะแนนไปแลกลุ้นรางวัลใหญ่ได้เลย อย่ารอช้านะคะ ย้ำว่าเป็นโค้งสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้ว สามารถสะสมคะแนนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะ ตอนนี้ทอฟฟี่ของเราเริ่มข้นหนืดขึ้นแล้วค่ะเรากวนไปเรื่อยๆจนเริ่มงวดก็เติมถั่วลิสงคั่วลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักประมาณ ห้า นาทีก็นำมาใส่ถาดได้เลยค่ะ หาอะไรมาปิดไว้ด้วยนะคะ อย่าให้โดนลม แล้วแบ่งอีกส่วนหนึ่งมาปั้น ปั้นเป็นแท่งยาวๆขณะร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นตัดเป็นชิ้นพอดีคำแล้วนำมาห่อกระดาษเป็นทอฟฟี่แบบนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทอฟฟี่กะทิโบราณของเรากรุบกรอบหวานมันทำง่ายอร่อยมาก
ต้องไปลองทำกัน และตอนนี้หาซื้อสินค้าคาร์เนชั่นที่ร้านค้าชั้นนำหรือสั่งผ่าน TikTok Shop ได้แล้วนะ